นางงามจักรวาล อวิชชา วันหนึ่ง ช่วงเดือนสามข้างแรม หลังเสร็จพิธีถวายเพลิงท่านอาจารย์มั่นแล้ว ท่านก็ไปภาวนาที่วัดดอยธรรมเจดีย์ ระยะนั้นท่านยังคงอัศจรรย์ กับความสว่างไสวของจิต ดังคำปรารภกับพระตอนหนึ่งว่า จิตของเรามันสว่างไสว ก็ยังว่านั่นแหละ คนเป็นบ้าอัศจรรย์ตัวเอง ไม่มีใครอัศจรรย์เท่าเจ้าของอัศจรรย์บ้าในตัวเอง ไม่ใช่อัศจรรย์ธรรมแต่เป็นอัศจรรย์บ้า ความหลงความยึดจิตอวิชชา มันจึงอัศจรรย์ตัวเอง เวลาเดินจงกรม อุทานออกมาในใจว่า แหม จิตเรา ทำไมสว่างเอานักหนานะ ร่างกายเรา มองดูมันเห็นพอเป็นรางๆเป็นเงาๆเพราะความรู้ทะลุไปหมด สว่างไปหมดเลยก็อัศจรรย์ละสิ เราถึงว่าอัศจรรย์บ้า ท่านอดอาหารมาได้เพียง3 วัน เนื่องจากระยะนั้น อดนานมากไม่ได้แล้วเพราะนับแต่เริ่มปฏิบัติมาจนถึงขณะนี้เป็นเวลา9 ปี ตอนนี้ก็พรรษาที่16แล้ว ท่านก็อดอาหารแบบสมบุกสมบันอย่างนี้ตลอดมา วันนั้นท่านจึงตั้งใจจะฉันจังหัน เนื่องด้วยท่านอาจารย์กงมา เจ้าอาวาสวัดดอยธรรมเจดีย์ในขณะนั้น อนุญาตให้ชาวบ้านมาใส่บาตรที่วัดทุกวันพระ พระเณรจึงไม่จำเป็นต้องออกไปบิณฑบาตนอกวัด ดังนั้นพอได้อรุณแล้ว เพื่อรอเวลาฉันอาหาร ท่านจึงออกจากกุฏิไปเดินจงกรม ทางด้านตะวันตกของวัด ตั้งใจว่าจะเดินอยู่จนกระทั่งได้เวลาบิณฑบาต ขณะที่ท่านเดินจงกรมไปมาอยู่นั้น เกิดรำพึงในใจว่า เอ จิตนี่ทำไมอัศจรรย์นักหนานะ มันสว่างไสวเอามาก พอรำพึงถึงเรื่องความอัศจรรย์ของจิตจบลงเท่านั้น อุบายก็ผุดขึ้นมาในขณะจิตหนึ่ง เป็นคำคำเป็นประโยคประโยคอย่างไม่คาดไม่ฝันว่า ถ้ามีจุดมีต่อมแห่งผู้รู้อยู่ที่ไหน นั่นแลคือตัวภพ ในตอนนั้นท่านเล่าว่า ท่านงงเป็นไก่ตาแตกไปเลย เพราะยังไม่เข้าใจในอุบายที่ผุดขึ้น จึงได้แบกปัญหานี้ไปคนเดียว ในป่าในเขาทางอำเภอบ้านผือท่าบ่อ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี และ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ในช่วงนี้เอง ทีแรก ท่านจำเป็นต้องให้ท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ พระอุปัชฌาย์ของท่านร่วมเดินทางไปด้วย แต่กระนั้นก็ตามการสนทนาธรรม ระหว่างท่านกับท่านเจ้าคุณก็มีไม่บ่อยนัก เพราะ กลัวจะขาดการสืบต่อทางความเพียร จึงจำเป็นต้องได้เลี่ยงท่านเจ้าคุณอยู่เรื่อยๆ ส่วนท่านเจ้าคุณเอง ก็คงสังเกตเห็นได้ชัดเจน จนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านเจ้าคุณจึงได้กล่าวขึ้นว่า เธอเอ๋ย เรากลับไปแล้วเธอก็จะสบายหรอก เธอยุ่งเพราะเรา ถึงตอนนี้ ท่านเคยให้เหตุผลว่าท่านไม่สะดวกจะอยู่กับใครๆในเวลานั้นจริงๆ เพราะไม่อยากให้เสียเวลาขาดความเพียรเลย ท่านเจ้าคุณ ก็มีเรื่องจำเป็นต้องพูดคุยอยู่บ่อยครั้ง เวลาพูดคุยทำให้ชะงักไปบ้างในทางความเพียร อีกประการหนึ่งเมื่อท่านเจ้าคุณไปในที่ใดๆคณะพระเณร ฆราวาส ลูกศิษย์ลูกหาก็มักมากราบมาเยี่ยมท่านอยู่ไม่ขาดสาย ดังนั้น เมื่อท่านเจ้าคุณจากท่านไป ความต่อเนื่องทางความเพียร จึงมีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง